Färdiga. Kör! Färdiga. Kör! Och där är vi grabbarna iväg. Ganska jämn men nu vecklar vi och ut lite grann. Men det är förvånansvärt jämt efter 100 meter. Ja, jag har ju 50 deltagare, jag borde ha 50 i publiken. Jag sätter vi upp händerna och klappar och röstar, det är Idak och Alexander. Idak är klara sista tio, vi drar bort... 中。 Sätt, sätt knä, bakåt, ja, det på knä så lutar du bakåt. Fram lår. Sätt dig på knä. Ja, ställ dig på knä. Ställ dig på knä. Och så ska du luta bakåt med kroppen. Lägg benen på sidan såhär. Fram och lår. Känns det, känns det fram och till lår nu? Warm up exercise. Yep. Warm up exercise, very good for him. This on the back, then you just turn around. Çor. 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 ถ่าไปแล้วไปเด้อแม่ฟมอ มอกมองไม่เห็นเลยทุกคนตอนนี้แปดโมงยี่สิบสองนาทีแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้เล็กอยากให้แม่ไปส่งหนาวเล็กหม,มอกลงแบบหนามากทุกคนแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีทไม,ไม,มาดีมา,มางมกว่าหาที่ทไหนกกวา่ากันอะไร,ต,ต,รตรงนี้ไง <laughs> วันนี้ให้อู้อัปเปิ้ลอุ้ยอัปเปิ้ลโู้ตรงนี้เขาเก็บกินหมดแล้วมันเหลืออยู่แต่ล,ลูกในข้างในนิ้กกินไดวนนไ้วันนี้อยากให้อยากให้แม่ไปส่งวันนี้อเล็กจะไปไหนบอกทุกคนมีอะไรแค่ไหนอ่ <laughs> ไปหาหมอ,มหหมอวันนี้อเล็กจะไปหาหมอที่สตอกโฮล์มเนาะทุกคนคือแบบไปไกลเลยเดี๋ยวพ่อมารับเรียนครึ่งชั่วโมงโอ้ในเรียนครึ่งวันเดี๋ยวพ่อมารับไปสตอกโฮล์มไปหาหมอที่ลงรงโรงพยาบาลลงพยาบาลเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังว่าจะไปหาหมอทำไมเนาะอืมอีฟเลนฟอนเนาะเอ mời lắm mời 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 mời

ดีนะคะมาตัดต้นไม้ออกแมใจมันจะไม่รบเดินมาเป็นเพื่อนอะไรแค่ฉยแม่ดีใจทำไมแม่ถึงดีใจทำไมาคุณิมก่อเรนเทียริงเรนเทียริงดีกว่าเรนสอสเล่าเดทีแต่นุทีพอดเนเดลังบุตรายพราเฟสต้เฟสต้ทีไหมอั อากาศเริ่มหนาวแล้วนั่นเลยเดี๋ยวพ่อมารับตอนเที่ยงใช่ไหมแล้วก็มีมีเวลาหมอนัดตอน บ่ายสามโมงใช่ไหมไปสต็อกโฮล์มใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปไม่ได้แม่ไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแมทธิวกลับมาโรงเรียนแล้วไม่มีใครดูก็แมทธิวไม่มีซ้อมด้วยก็เลยก็เลยจะได้ไม่แมทธิวไม่ได้ไปแม่ก็ไม่ได้ไปกับอนเล็กไปกับพ่อสองคนแล้วกันเดี๋ยวแม่จะไปฟังรู Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ร่มรื่นเช้าๆอากาศเย็นๆทุกคนกว่าเข้าหนา <I guess S 2> ข้าหนาเฮ <those S 2> อ <two S 2> ร์สแนทุกคนก็ <it> ต้นไม้ใบหาก,ก็เริ่มสีเหลืองรวงโรย กับที่เดิมตอน,นตแรกว่าจะเดินไปทางนูง้นต <My eyes. S 1> อนแกว่าจะเดินไปทางกับที่เดิมนี่แหละ <laughs> กับทางเดิมหมายถึง <'m> ทางเดิมต้นแอปเปิลในปีนี้ไม่ได้กินเลยได้กินลูกเดียว